วันนี้จะพามาดูกะเพราขึ้นเองครับ ได้ฝนก็ไปขึ้นบนปูนอันนี้เป็นชุดก่อนที่ขึ้นมา นี่ครับต้นเล็กๆหลายรุ่นครับกะเพราอันนี้ต้นโต จะไม่แยกไปปลูก พริกก็มีครับ ขึ้นมานานแล้วพร้อมกับตำลึง ขนาดบนแผ่นปูนก็แทรกขึ้นมาได้ครับถ้ามีรูมีช่อง สังเกตครับชายฟุตบาทแบบนี้กะเพรา ที่เมล็ดร่วงไว้ ได้น้ำฝนเข้าไป ขึ้นมาแล้วครับ ทั่วไปครับ แอ่งปูนที่กระเทาะ มีเศษ พืชเน่าๆเปื่อยๆเป็นเสมือนดินเขาก็จะขึ้นมาได้ ทุกที่ครับ ข้างล่างก็เป็นแผ่นปูนนะครับแต่เขามี หยากไย่ เศษ พืช ที่เปื่อยย่อยสลาย ก็เป็นปุ๋ย ให้เขาขึ้นได้ทั่วไปครับ นี่คือเมล็ดกะเพราที่งอกทั้งหมด แทรกขึ้นมา มีเป็นพันๆต้นครับ ขึ้นมาทุกที่แม้แต่หญ้าปกคลุม สังเกตครับในหญ้า กะเพราก็จะขึ้นมา แทบทุกที่ นี่ครับขึ้นมาเต็มไปหมดครับกะเพรา ถอนไปลงแปลงได้เลยครับแบบนี้ วันนี้จะพามาดูกะเพราขึ้นเองครับ ได้ฝนก็ไปขึ้นบนปูนอันนี้เป็นชุดก่อนที่ขึ้นมา นี่ครับต้นเล็กๆหลายรุ่นครับกะเพราอันนี้ต้นโต จะไม่แยกไปปลูก พริกก็มีครับ ขึ้นมานานแล้วพร้อมกับตำลึง ขนาดบนแผ่นปูนก็แทรกขึ้นมาได้ครับถ้ามีรูมีช่อง สังเกตครับชายฟุตบาทแบบนี้ กะเพรา ที่เมล็ดร่วงไว้ ได้น้ำฝนเข้าไป ขึ้นมาแล้วครับ ทั่วไปครับ แอ่งปูนที่กระเทาะ มีเศษ พืชเน่าๆเปื่อยๆเป็นเสมือนดินเขาก็จะขึ้นมาได้ ทุกที่ครับ ข้างล่างก็เป็นแผ่นปูนนะครับแต่เขามี หยากไย่ เศษ พืช ที่เปื่อยย่อยสลาย ก็เป็นปุ๋ย ให้เขาขึ้นได้ทั่วไปครับ นี่คือเมล็ดกะเพราที่งอกทั้งหมด แทรกขึ้นมา มีเป็นพันๆต้นครับ ขึ้นมาทุกที่แม้แต่หญ้าปกคลุม สังเกตครับในหญ้า กะเพราก็จะขึ้นมา แทบทุกที่ นี่ครับขึ้นมาเต็มไปหมดครับกะเพรา ถอนไปลงแปลงได้เลยครับแบบนี้